วู้
โอ้สวยพี่สวย
ไอพี่บาลีตรงนั้นพี่ตรงนั้นพี่บาลี
ไอ้สัตว์กูรู้วิธีเล่นเนี่ยอย่าสั่งนะแตก
เก็ตแค่โอ้ลูกอีแบมโคตรเก่งเลย
<laughs> สุดยอดเลยพี่บาลี
เฮ้ยอะไรวะ
ทำยังไงผมถึงจะยิงเก่งเหมือนพี่เนี่ยผมว่าต้องขอบคุณแหม่มแล้วที่ทำให้พี่บาลีเล่นเก่งเนี่ยตบปากสามร้อยทีดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 มึง เออเออพวกมึงเห็นหรือเปล่า
เออเห็นดิพี่บาลียิงแตกมันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ไม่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 กูไม่ได้หมายถึงเกมกูหมายถึงผีอะ
เอ้าไอสัตว์ดิมึงดูนาฬิกาเนี่ยนี่มันบ่ายสองผีบ้านพ่อมึงหลอกเวลานี้เหรอวะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าพูดเดี๋ยวมันมาเอ้ยมึงฟังกูนะมันวิ่งผ่านหน้าจอทีวีเราเมื่อกี้
<laughs> ดูมันดิพี่แม่งบ้าไปแล้วพี่
เฮ้ยนี่พวกมึงไม่เห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหมมันวิ่งผ่านหน้าจอทีวีเนี่ยเฮ้ยนั่นไงมันมาแล้วมึงเห็นป่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรแกจะตะโกนทำไมวะ
นั่นไงมึงเห็นไหมเนี่ยมันวิ่งผ่านเมื่อกี้เนี่ยมึงเห็นหรือเปล่าไอ้แหม่ม
แกเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยโทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนเดี๋ยวฉันจะถ่าย
ใจเย็นน่ะมันไม่มีอะไรเว้ยเย็นไว้ไอ้พวกแกดู
เอาละนะอ่าโป๊ะเชะรับรองช็อตนี้ เอาพวกแกดูซะ
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยพวกมึงดูนี่ดิ
ไอเห็นใช่ไหม
เออเพื่อนไม่เห็นมีส้นตีนอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ เฮ้ยมันมาอีกแล้วเพื่อน
ขอร้องล่ะเพื่อนกูหนีเมียมาเที่ยวกับพวกมึงเนี่ยช่วยทำอะไรที่เป็นประโยชน์หน่อยได้ไหม
เออเออ นี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยพวกมึงไม่เห็นจริงๆใช่ไหมเนี่ยดูเนี่ย
ตรงนั้นไม่มีใครเลยนะเพื่อน
นี่ไงนี่คือสิ่งที่กูเห็น
เออก็ได้เล่นกับแม่งหน่อย
เออโอเคเพื่อนพวกเราเห็นเพื่อนนายเห็นใช่ไหมแหม่ม
อืม อือฮึแหม่มพ่อมึงเนี่ย
ใช่ไหมในที่สุดพวกนายก็เห็นกันใช่ไหม
ฉันว่าเมื่อเช้านี้นายได้เล่นยาหรือเปล่าสมองมึงอะ
ไปแล้วเพื่อน โอ้มึงดูสิมันยืนอยู่ตรงนี้